เฮ็ดหยังอะเนย?
ก้อยเป็ด.
นี่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ก้อยเป็ด.
ก้อยเป็ดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กำลังแดด นี่เด้ ก้อยเป็ดพี่น้องเอ้ย
เฮาก็มาตักข้าวพี่น้อง เพราะว่าตอนแลงกินข้าวเหนียว กินข้าวจ้าวพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเหนียว กินข้าวจ้าวมันจึงเบาท้อง นี่อบเป็ดนะ
กินก้อยเป็ด สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับก้อยเป็ดพี่น้อง กับอบเป็ดพี่น้องเอ้ย กินกับน้องนิวสองคนนี่ ก้อยเป็ดเด้อ เอาติ
<laughs> สบายดีเด้
พี่น้องเนาะ แม่นเนาะ เด้อ ก้อยเป็ดพี่น้องเด้อ นี่ ผักเฮาก็เก็บอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย นี่ ผักหยังเนาะ
ผักอีหยังลืมชื่อ
ลืมชื่อนะ โอ้ย ใบกอกพี่น้อง ใบกอกกินหลังบ้านหลายๆ พี่น้องเอ้ย นี่ก็เก็บอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย นี่ผักสมิกอยู่เฮือนนี่ งามๆ นี่ แล้วก็ใบกระถินพี่น้อง อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย มีแต่ของอยู่เฮือนหมด บ่ได้ซื้อดอก ซื้อแต่เป็ดพี่น้องเอ้ย มากินก้อยเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย
บ่ให้เว้าเลย ข้าวจ้าว โอ้ ข้าวแซ่บๆ เลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย มันพริกหน่วยพี่น้องเอ้ย คำหนึ่งหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย ไอ้ของเรา ผักนี่แซ่บ ผักนี่แซ่บ ผักอยู่หลังบ้าน แล้วผักบัวก็แซ่บ ใบกระถินพี่น้องเอ้ย มันอยู่ของในสวน สวนเบิดหลังบ้านน่ะ เกือบเบิด ช่วงไปซื้อกิน โอ้ ไปซื้อผัก
ผักหวานเนาะ
แซ่บนะ
ใบกอกคือว่ามันหวานเนาะ
ใบกอก ถั่ว ใบสมิกพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บกว่าเป็ดอุ่น มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ นะพี่น้องเอ้ย มื้อข้าวด้วยกันนี่มัน
อิ่มแล้วมื้อแลงจึงบ่ได้อยากข้าวอีก เอ้ย ลืมออกกำลังกาย
เอา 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 ยั่วๆ เอาเยอะนัวเยอะนะ คักแล้วพี่น้องเอ้ย ถามกันเนี่ย กินผักเนี่ย ผักในสวนเฮาเองเนี่ย ปลูกเอง หลังบ้านมื้อใบกอกคือกัน ให้บอกเลย แซ่บ พริกหน่วยพี่น้อง คัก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 นะ
วันนี้เฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
เวลาถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วมันบ่มีเวลา
มัน สนมัน
มันชน
สนละวนกับเนี่ยแบบเขาเฮ็ดก็เสียงดังแบบมันบ่มีสถานที่ให้เอื้ออำนวยนะพี่น้อง อยากเฮ็ดอยู่ดอกคลิปหั้น
มัน เฮ็ดคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยมันบ่มีสถานที่พักกับพักโควิดเบิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ฮะก็บ่กล้าเฮ็ดเอง
โดย หาเฮ็ดกินบัดฟ้าวแต่งให้สร้างหยังให้นะพี่น้อง
แล้วก็เดี๋ยวสร้างเฮือนนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีเวลา อบเป็ด แซ่บๆอบเองเฮ็ดเอง พี่น้องเอ้ยนี่ ใส่มือเด้อ แซ่บนะ
ตอนนี้เรือนเราก็ฮอดทางกลางเรือนพี่น้องห้องอันนี้กับห้องนี้ก็แล้วแล้วยังหลังบ้านนั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งพี่น้อง
ทำเถอะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนี่ผักใบ ใบกอกใบกอกอยู่บ้านอยู่สวนเขาเองนะ
ก็
สวนหลังบ้านพี่น้องเอ้ยนี่กินจังซี่กินฮอดแม่แท้แม่มักแท้ใบกอกนะ ก้อยเป็ดแซ่บๆกินข้าวจ้ามจนเบาตัว เนาะ เฮ็ดเอง
กับแซ่บด้วยอันนี้
นี่ เฮ็ด คักหลายพี่น้องเอ้ยมันก็กินข้าวกันเด้อ แซ่บเด้อไม่ง่วง
ว่า
แซ่บแล้ว
ทางหลังบ้านเพิ่นอยากเฮ็ดอันนั้นเด้เดินดี
เฮ็ดมันหยาบ
<laughs>
นัวๆใช่ไหม แซ่บๆนะ คักแล้วพี่น้องเอ้ยคัก กินในผักปลูกเองกับเลือเฟือเลย พริกหน่วย หมกทั่วพี่น้อง ใบกระถิน
สุดยอด
แซ่บนะ
ตัวที่เอาออกเลยเป็นบ่ปลาเลยบ่
เอาไปเลย
เขาขึ้นบ่
มีทั่ว พริกหน่วยพี่น้องเอ้ยรสเผ็ดเอาพริกหน่อยพริกหวานน่ะ ยังลบก่อนแบ่งแบ่งให้เราเอากันดู เอาดู อย่างซัก แซ่บแบบน้องเอ้ย ใบกระถินเนาะ เอาพริกก็ใช้หน่วยละ 10 หน่วยแล้วบ่จ๊ะ ใบกอก อยู่ตอนนั่งบาทพี่น้องเอ้ย เป็นก็กินเป็น บ่ได้ซื้อดอก ของสวนบางบาท แม่เราปลูก
อยู่เฮือนหลายแล้ว พากันหน้าตุ้ยไปแล้ว
ตุ้ยไปแล้ว
เบิ่งเป็น
กินข้างนอก มันอยู่สิไปแล่น โอกาสไปแล่นพี่น้อง ยาโควิด
เอาบ่ล่ะ
ยาโควิด โอกาสไปแล่นยา โอ้ เป็ด หยาบหน่อยหนึ่ง ก็ได้ฮะ ลูกสาวมันบ่กิน บ่มักกิน กินต้มหมี่ ขอบใจ สงคราม คือเพิ่นกินต้มหมี่ บ่มักกินจังซี่คือเฮา แซ่บ
มันก็ปลาซินแซ่บๆ เนาะ
เป็นใบกอง แซ่บ มีสวนเขาเอง ของธรรมชาติ เพิ่นนั่งบ่าเพิ่นพริกกับแม่ง เจ้าทั่วบ่แม่น มันทั่วเปิดบ่เกิด คักหลายหน่อย แล้วก็กิน เต็มหน้าบ้าน เต็มเบิดนะกิน
คนร้ายมีแต่ผักกินกับกว่ากับลาบหลายกว่า
ผักเพื่อกับปลูกแน่ ตัวปลูกแล้วก็ปลูก ตัวบ่ปลูกก็มันเกิดเองธรรมชาตินี่ บ่ได้ไฟฝุ่นใส่ซัง แซ่บมากเนาะ
เป็นไง ใช่ไหม
แบ่งประกาศ อบเป็ด บ่ได้ตบมันนะ แกะเขาเลย แกะเขาเลยพี่น้อง มันอิ่ม มันกินน้ำก่อน
บ่ได้ลงคลิปอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องนิวเด้อ ช่องนี้ว่ะ ลืมละ
น้องนิว TKS
น้องนิว TKS เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ไผเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แน่ ไผกดก็ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบมุกขอบใจหลายๆ ไผกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดให้น้องนิว TKS เด้อ
งานจื้อแล้ววันนี้
ไปเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องนิวแน่ ไก่กรอบ ล้างบาตรได้ล้างเก็บมาหมดไปเอง มันจะเป็น สุดหน่วย งาม จะทิ้งกันให้กกตัวเองเนี่ย
ยังไงไลฟ์สดได้ไปได้เนาะ คือสิคัก
ฮะ
ไลฟ์สดคือสิคักเนี่ย เขาไลฟ์สด
เนาะ ไลฟ์สดกินเนาะ
จักหน่อย
มันหลายไลฟ์สดกินไป
จักหน่อยก็ได้
ฮะ
พริกกรอบมาก่อน
เออ พริกกรอบอื่นนี่มาหอด อื่นไปเอาอันอื่น
คือสิหลายเนาะ เอาจะ
360,000
ได้ถุงใหญ่ ไปนำ
นางมันจะมาเอา มันจะไปขายให้เอ็ม เอ็มขึ้นมาให้ หาขายก่อนจ้ะ กดไลค์กดแชร์ เขาเบิ่งน้องนิวแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ แบบนั้นอยู่
อิ่มแล้ว
โควิดไปไสก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เฮือน พริกหน่วย แซ่บมากเออ บัว แกงเป็ดมั้ย
ฮะ อิ่มคักแล้วมื้อนี้ กินน้ำแล้วอิ่มแหละ
น้ำอิ่มแล้ว
เอาเลย
แซ่บมากเนาะ มันยังกินน้อยเดียวก็อิ่มอ่ะ
เออ อยากนำเดียวนี่คือแต่แซ่บ
ผักพี่น้องเอ้ย แถมแซ่บด้วย อ่อนๆ อยู่ในสวนหลังบ้านนะ สุดยอดเลย แซ่บเลยพี่น้อง ต้องเอาเขาในเดียว เขาไล่เป็นจำมันเบิด ผักอ่ะ ได้ไหมผัก พริกหน่วย คิดว่าเป็น 10 หน่วยละ สุดยอด แซ่บ เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องนิว TTS เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจหลายๆ เด้อที่กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้ถ่ายคลิปต่อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกดได้ก็ขอขอบใจหลายๆ เด้อ ເກັບ ກິນເຂົ້າ ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ຝາກຄໍນະ ຝາກກັນນະ ໃຫ້ກ້າມັນແຂງມືນີ້ຄໍ
ໂດຍ
ເອົາແມ່ເດີ
ໃສ່ຢູ່
ຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີ
ຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີ ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທີ່ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນ້ອງນິວຊ່ອງ
ນ້ອງນິວ TKS
TKF ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍ.